สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะครับ มาอยู่กับผม PooH7412 อีกแล้วนะฮะ แหมไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย ห่างหายไปตั้ง1อาทิตย์เพราะผมหนีไปเที่ยวกับ เพื่อนๆนะฮะ โอเค <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ Minecraft ไม่ใช่ Minecraft ธรรมดานะครับ เราจะมาเล่น Minecraft Hardcore นั่นเองครับ จริงๆมันควรจะเป็น Diversity นะ <laughs> Diversity ก็เดี๋ยวมาเลยๆนี้แหละฮะ โอเค เราจะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า Hardcore ก็ PooH7412 W <laughs> ง่ายๆเลย เอาแค่นี้แหละ PooH7412 World โลกของกูเองอะไรประมาณนี้ โอเค โหลดเสร็จแล้ว ค้างอยู่ด้วย โอเคมาแล้ว โอ้ย เราอยู่ในป่าแถบนี้ว่ะ เฮ้ย นั่นแก่จะไหม โอเค เรามีของทำเตียงนะฮะ เดี๋ยว ตามเบสิก เฮ้ย หมู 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 ไม้ หินอยู่ตรงนู้น โอเค ตามเบสิกนะฮะ บ้านดินครับ หาแหล่งกัน ถึงแล้ววะ โอเค ตรงช่วง ตรงเนินนี้ผมว่าน่าจะสร้างบ้านได้อยู่นะ เนี่ย ตรงนี้ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่าครับ ขุดดินตรงนี้ เดี๋ยวเริ่มจากการตัดไม้เบสิกนะฮะ แล้วเอามาทำกล่องคราฟ แล้วก็ที่ขุด แล้วกูจะขึ้นไปทำไมนะ ที่ขุดดิน โอเค สูงไหมเนี่ย ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะ เสียงลมเข้า อย่าปิดพัดลมดีกว่า โอเค ปึ๊บ สิ่งแรกก็กล่องคราฟ ออกมา ปึ๊บ แล้วก็สติ๊ก สติ๊กเสร็จแล้วก็ที่ขุดดิน ปึ๊บ นั่นแหละ เดี๋ยวตรงนี้ไว้จะทำเป็นประตู ปิดไว้ แล้วตรงนี้เราก็จะวางประตูนะฮะ ส่วนตรงเดี๋ยวไว้ใกล้ๆดีกว่า จะได้หยิบง่าย มีหินให้พร้อม เดี๋ยวเราจะทำให้มันกว้างๆสักหน่อยนะฮะ แล้วเราค่อยออกไปหา ของกิน รู้สึกว่าผมจะเห็นหมูอยู่ไกลๆระดับหนึ่งนะฮะ ก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาในนี้ โอเคระดับนี้น่าจะโอเคอยู่ แล้วก็เอากล่องคราฟไปข้างใน โอเค ทีนี้เราก็ต้องไปตัดไม้ โอเค มีของทำที่ตัดไม้ได้อยู่ ปึ๊บ ตัดไม้เสร็จเราก็ทำอะไรต่อ ตัดไม้ เอาตัดไม้มาทำประตูกันดีกว่า Getting wood achievement unlock มันน่าจะผ่านตั้งนานแล้ว ตอนนี้แล้วกันได้แกะ เกะกะวะ โอเคหมดแล้ว เข้าบ้านไปทำประตูกัน เสียงอะไรเมื่อกี้ ปึ๊บ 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 เดี๋ยวนี่กล่อง โอเค ประตูสำเร็จ ปึ๊บ เดี๋ยวต้องไปหาทอชมานะฮะ มาใช้ ตอนนี้เราก็เลิกปลอดภัยเรื่อง เดี๋ยว ปลอดภัยเรื่องที่ว่าเราจะไม่โดนซอมบี้บุกบ้านนะฮะ ยีทำดาบแล้วก็ไปทำเตียงดีกว่า ทำดาบแล้วก็ไปตีแกะทำเตียง ต้องพูดอย่างนี้สิ ปึ๊บ เดี๋ยว มันต้องอันนี้ ทำที่เก็บเลยดีกว่า กล่องสิ ปึ๊บ จำผิด ปึ๊บ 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 เก็บนี้ เก็บนี้ เก็บ นี่เก็บด้วย ส่วนอันนี้ก็ โอเค แกะจ๋า ฉันมาแล้วจ้า อยู่ไหน เมื่อกี้มันเห็นหมูอยู่ตรงนู้น โอเค หมูอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเราเลย เอ๊ะ อยู่ตรงนี้ก็มี เมื่อกี้เหมือนเห็นแกะนะ นายอยู่ไหนหนอ ผมนี่รีบทำเตียงจังเนาะ <laughs> ดีมากเลย ฮัลโหล จริงแกะมันก็มีได้เนื้อนะฮะ นี่ฮะ เนื้อแกะ โอเค เราได้เตียงแล้วครับ ขอบใจมาก ที่ให้อาหารผม ตอนนี้ได้เนื้อมา5อัน แล้วก็ คืนแรกผมว่าน่าจะอยู่รอดอยู่นะฮะ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวต้องไปหาเหมือง แล้วก็ไปขุดทอช จัง แล้วเก็บกัน เนื้อ แล้วก็ไม้ ปึ๊บ วู ใช่ป่าวะ มันทำไงวะ ลืม โอเค อย่างนี้ ขุดให้มันลึกหน่อย ใครทักเฟซ ใครทักเฟซ อย่าพึ่งนะ โอเค เรามีที่นอนแล้ว ลืมปิด Facebook เลย แล้วก็ ผมว่าตรงนู้นมันน่าจะมีพวกของ ประทังชีวิตนะฮะ โซนนี้มันโซนอะไรวะ ปึ๊บ นี่ไงหมูเพียบเลย เนี่ยโซนนี้ผมว่าน่าจะขุดหินได้ เอ้ยนั่นไง เจอโคละ เดี๋ยวไปทำที่ขุดก่อนดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดบ้านเลี้ยวขวานี้นี่ไง ตรงนี้เป็น signature เลย นี่ก็รีบปิดจัง ที่ขุดปุ๊บ ไม้ โอเคได้มาแล้วพี่ไม่ใช่พี่ แอด wooden axe ปึ๊บ เก็บ ไป ก่อนที่จะมืด พอมืดแล้วเราก็กลับมานอน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะตอนกลางคืน <laughs> คือกลับบ้านปุ๊บก็นอนได้เลย แล้วก็รอให้มันเช้าอย่างเดียว ซึ่งมันก็ไม่นานแบบเดียว อันนี้เดี๋ยวเราจะไปขุดหินแล้วก็เอามาทำเตาเผา แล้วก็มาเผาเนื้อ เพราะฉะนั้นมึงตายซะหมู หมู หมู เอาเนื้อมา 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 เนื้อ เนื้อมา เอาเนื้อมา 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 เนื้อ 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 เอามา หัวใจนั่นสิ ขอบคุณสำหรับเนื้อ สามารถตกปลาได้ในแถวนี้ จะได้ โอเค เดี๋ยวต้องขึ้นไปอย่างระวัง เดี๋ยวตกลงมาตายห่าน โคอยู่นะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นไม่เห็นโค ไม่ตายแล้วเริ่มหิวซะแล้ว โอเค แล้วก็ ปึ๊บ โคอยู่ไหนวะ โคอยู่นู่น ปึ๊บ โอเค ถ้าขึ้นไม่ได้แล้ว ไม่น่าเสียเวลาขุดเลย นี่ไง โอเค ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าเราจะเจอ creeper ระเบิดหลังนะฮะ มาขุดตรงนี้สบายใจหายห่วงได้ จุดจุดจุด แค่เราต้องเดินอย่างระวัง ก็ไม่ระวังเราก็ตกลงไปตาย ง่ายดี มีอยู่10อันละ แถวนี้มีคุยเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะขาดแคลนเลย อุ๊ย กดผิด ทำไมมันอยู่ตรงนี้อันเดียววะ <laughs> ไม่อยู่กับเพื่อนซะเลย ผมว่าไอ้นี่ Wooden Axe น่าจะพังซะก่อนที่เราจะขุดหมด เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะพังแล้ว ยังไม่หมดอีกเหรอ เยอะมาก โอ้โห ยังไม่หมด อื้อหือ เยอะเกินไปแล้ว ยัง มันก็ยังไม่หมด เริ่มมืดแล้วใช่ไหม อุ้ย พังก่อนแน่เลย อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วผมว่า ปัง นั่นไง กลับแล้ว ได้มาตั้งเกือบ1ชุดเนี่ย กลับบ้าน บ้านอยู่ไหนวะ <laughs> น่าจะทางนี้ ปึ๊บ อุ๊ย เคบ้านจะแถวโน้น จำได้อยู่ ตรงข้ามฝั่งกัน โอ้ย สวัสดีเจ้าหมู มาทำอะไรเนี่ย ระวังซอมบี้นะ จำ อุ้ย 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 ดีนะมีดาบ หาบ้านกัน บ้าน บ้าน โอ้โหมาแล้ว บ้านกูอยู่ไหนวะบ้าน ไอ้เหี้ยหลงบ้าน ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวก็คงไม่ใช่พวกนี้ ผมกลัว skeleton มากกว่า ยิงทีนี่แบบปุ๊บปุ๊บ จะไม่ผิดอยู่ต้องไปทางนี้ก่อนใช่ไหม อ๋อ นั่นไงเจอแล้ว โอ้ย เกือบหาบ้านไม่เจอนะ save เดี๋ยวนะ ทำเตาเผากันดีกว่า กลางคืนเผาเนื้อเลย ปึ๊บ โอเค ไว้ตรงอื่นดีกว่าวะ เอ้ยช่างมันเถอะ แบบมา20อันมันมาทำทอช ไม้ โอเคไม้ยังพออยู่ เอ๊ะไม่ใช่ โอเคมา4อันกันแล้วกัน ปักไว้นอกบ้าน ปึ๊บ ปึ๊บ 2อันปักไว้ในบ้านปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้เลือดกลับมาแล้ว full health เราก็นอน เดี๋ยว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอเค ตื่น วันนี้เราจะทำอะไรต่อดี เราก็ไปขุด ตอนนี้มีหิน ทำที่ขุดหินได้แล้ว โอเค ยังเสร็จแล้ว เอา เนื้อแกะมาเผาต่อเลย มาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวทำทัชบอกทางกัน โอเค อุ้ย สเกเลตันอยู่ตรงนู้นนะ ทำไมมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ย อุ้ย ผมมีประวัติไม่ค่อยดีกับไอ้ตัวนี้สักเท่าไหร่นะ ตายยัง ยังไม่ตายวะ ไปส่งเสริมให้มันตาย มึงจะลงน้ำทำไม แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว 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 เฮ้ย รีบๆตาย เออ ตายแล้ว ผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้เลย ดูมันยิงผมไปแม่ เดี๋ยวต้องทำ เดี๋ยวหินภูเขาอยู่ตรงนู้น ปักไปแถวนี้ ปึ๊บปักตรงนี้ ปักตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ โอเค เดี๋ยว ปึ๊บ โอเค โหตรงนู้นเรามาอย่าเพิ่งไปสนใจฮะตรงนี้กัน ตอนนี้สิ่งนี้คือแร่สำคัญ หรือเปล่า โอเค ลงช้าๆผมว่าเดี๋ยววันนี้เราไปหาเหมืองดีกว่าเพราะว่าไม่ค่อยห่วงเรื่องโคสักเท่าไหร่แต่ปักทางมันเมื่อก่อนว่าทางมาตรงนี้มันจะโอเคกว่า นะฮะ ตอนนี้ก็กลับบ้านไปดูเนื้อแกะก่อนว่าเราเผาเสร็จยัง มี ปักไว้รอบๆบ้าน พวกนั้นมันจะได้ไม่ต้องมานี่ เอ๊ะเดี๋ยวกินกัน โอเคเสร็จแล้ว โอเคเอ้ย หินน่าจะพอไว้ทำดาบ ไม้ แปรรูปกัน โอเคได้มาละ ส่วนตรงนี้ก็เก็บ เข้ากุ ไปหาเมืองกันดีกว่า เดี๋ยว คือจะไปเหมืองแต่ดันลืมทอช ชักรู้สึกว่าตัวเองนี่ก็เพี้ยนๆนี่นะ ไปสัก12อันกัน จะหลงทางไหมเนี่ย กลัวหลงทางมาก มันน่าจะมี พวกแบบเหมืองแถวๆนี้สิ มันควรจะมีนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเนาะ มันไม่มีทางเลยเหรอ ไม่อยากขุดลงไปข้างล่างซะด้วยเดี๋ยวขึ้นมาลำบาก เฮ้ยกระต่าย แกะเพียบเลย บางทีก็เยอะเกินไปนะ เยอะเกินไปจนน่ากลัว หมึก ถ้าฝั่งนู้นจะมีไหมนะ ไปฝั่งนู้นเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ให้ไกลมากเดี๋ยวเกิดเหตุการณ์หลงทางอีก อันนี้ตรงนี้มันขุดได้ปะ ไม่น่ามีอะไรมั้ง มันไม่มีเหมืองแถวนี้เลยอ่ะไม่อยากขุดลงไปใต้บ้านช่างมันขุดลงไปใต้บ้านแล้วกัน ไม่ค่อยชอบขุดลงไปใต้บ้านสักเท่าไหร่ บ้านโอเคบ้านอยู่นู่นไม่ลงคราวนี้ไม่ลง ขุดจากตรงไหนดีวะ ทำที่ขุดเผื่อไว้ หินเอามาโอเค โอเค ขุดจากตรง ควรจะขุดลงไปแล้วมันเสียเปล่ามากเลย ไม่กี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยฮะ อ๋อนั่นไงเสียง ใช้หินดีกว่าใช้ดินดีกว่า ขอให้มีนะ ไม่ใช่ว่าขุดลงมานี่มันเสียเปล่า ถือว่ามาขุดหินเป็นการเล่นๆด้วยละกัน ผมว่ามันต้องออกไปหาจริงๆว่ะ จากสภาพไม่น่าจะมีโชคเลย เดี๋ยวอันนี้มา มืดยัง ยังไม่มืด รู้สึก เซ็งเรื่องเหมือง หาเหมืองไม่เจอ เดี๋ยวต้องเดินไปตรงนู้นละ แถวนี้ก็ไม่เหมือนจะไม่มีวี่แววว่าจะมี แต่ตรงนี้มีโคเพียบเลย ให้ตายเถอะ แบบนี้นี่มันหายของยาก กินกัน มันไม่มีจริงเลยเหรอ เดินหาไป นานพอสมควร ขุดในบ้านก็ไม่มีวี่แวว เนี่ยบ้านผม มีหมูอยู่ตรงนี้ มีทอสด้วย เย็นแล้วด้วย ถือว่า part นี้ก็ไม่มีอะไร พิเศษพิเศษมาก ถือว่าเราเพิ่งมาเริ่มต้นอะไรกันนี้ โอเค ไหนก็มืดละ ยังเลย ยังไงก็ผมว่า part นี้ก็ยังคงทำอะไรได้ไม่มากนะครับ เพราะว่า เรายังหาเหมืองไม่เจอเลย แถมขุดไปตรงนี้เดี๋ยวผมว่า part หน้ากะจะมาขุดต่อซะหน่อย เอาเป็นว่า part นี้ก็ เอาเพียงแค่นี้ก่อนดีกว่า ถือว่าแบบเราแบบสร้างบ้านสร้างเตียงอะไรที่อยู่อะไรแบบนี้พอสมควรแล้ว แล้วก็ โอเค แค่นี้แหละครับ ยังไงก็เจอกัน part ต่อไปครับใน Minecraft โหมด Hardcore นะฮะ เจอกัน part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย